เดี๋ยวจะให้นางเอกของเรานะคะ แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้อยโทหญิงธัญลักษณ์โชคธนเดชนะคะ หรือว่าพลอยใส AF12 ค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นสาวเครือฟ้าค่ะ
หวานมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราไม่ได้มีนักแสดงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำความรู้จักกับนักแสดงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ขอเชิญคุณพรทิพย์ปัญญาสกุลวงศ์ประธานบางกอกเนเชอรัลสปานะคะ ขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะ ให้กับเหล่านักแสดงนะคะ ทั้งคุณออนอนงนะคะ ผู้กำกับและพระเอกนางเอกของเราด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันหลบไปทางนี้นะคะนี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยค่ะ ค่ะ ช่อดอกไม้เลยไหมคะอ่าค่ะท่านแรกนะคะ ขอเรียนเชิญดรภัคมินทราอุปโยคินนะคะ หรือผู้กำกับของเรานะคะ ทางด้านหน้าเวทีตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมามอบดอกไม้ไปด้วยกันนะคะตากล้องพร้อมนะคะและลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณออนอนงปัญญาวงศ์รับบทเป็นเจ้าดารารัศมีขึ้นมารับช่อดอกไม้ค่ะแต่กล้องอย่าบังกันนะคะ เก็บภาพไปให้คมๆเลย เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากๆเลยนะคะเรียบร้อยไหมคะช่างภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณต้นน้ำกันธีราเมืองคำที่รับบทเป็นพระเอกหน้ามนของเรานะคะ ร้อยตรีพร้อมขึ้นมารับช่อดอกไม้เลยค่ะ พระเอกของเราก็หล่อมากเลยนะคะ หน้าใสอยากจะถามว่าใช้อะไรล้างหน้าคะเนี่ยสวยหล่อพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งพระเอกนางเอกนะคะ คุณออนอนงสวยเด้งนะวันนี้หน้าเด้งมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญนางเอกของเรานะคะ ร้อยโทหญิงธัญลักษณ์โชคธนเดชรับบทเป็นนางเอกในเรื่องเป็นสาวเครือฟ้าของเรานั่นเองนะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะ ช่วยดูแล เดี๋ยวพี่ต้องดูแลสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะคะ